นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี สนับสนุนกิจกรรมรณรงค์สาธารณะเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ ในเดือนแห่งความภูมิใจ อุบลไพรมัน จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการตีเส้นจราจรทางม้าลายหลากหลายสีสันของความหลากหลายบริเวณเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อต้อนรับกิจกรรมรณรงค์สาธารณะเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียม และสร้างประวัติศาสตร์แห่งความภูมิใจ หรือเทศกาลไพรด์โบกธงสีรุ้งให้สะบัด ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชวนมาเดินงานยกทะเลให้เธอ by the sea bar เราขอยกทะเลมาให้ชาวอุบลได้อิ่มอร่อยกับอาหารซีฟู้ดสดใหม่ พร้อมดนตรีสด สนุกไปกับคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง พร้อมเตรียมมากิน ฟิน รับลมเลในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานร้อยบัวพันหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีกับแขวงจำปาสัก สปป.ลาว ประชุมฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนลาวไทย แขวงจำปาสัก เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระดับท้องถิ่น อาชีวะอุบลราชธานี เปิดบ้านต้อนรับผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและคณะผู้ติดตามลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กวิจิตรศิลป์อาชีวะอุบลราชธานี คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รับโล่รางวัลและเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ในการประกวดการวาดภาพระบายสีระดับประเทศ จากศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง กองบัญชาการกองทัพไทย คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยสำนักงานเลขานุการ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ โครงการสำนักงานสีเขียว พี โอ แอล ยู บี ยู Green Office เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม พี โอ แอล หนึ่งร้อยสิบหก ชั้นหนึ่ง คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลและห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ในเครือเซ็นทรัลรีเทล ชวนช็อปฉลองใหญ่ขานรับนโยบายเปิดประเทศ ให้เหล่านักช็อปมาฟินแบบจัดเต็มลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หน้าร้าน ณ ห้างเซ็นทรัล ระหว่างวันที่ สิบ มิถุนายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และห้างโรบินสัน ระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เปิดโครงการดนตรีเพื่อเยาวชนและประชาชนเทศบาลนครอุบลราชธานี ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ดนตรีในสวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองครั้งที่หนึ่ง ประชาชนทั่วไป รวมรับชมดนตรีจิบกาแฟ ชมงานศิลปะ ขอเชิญทุกท่านที่สนใจร่วมกิจกรรมทุกๆวันเสาร์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณข้างศาลหลักเมืองฝั่งพิพิธภัณฑ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสิทธิชัย เลาหะวานิช รองนายกอบจ.จังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมพิธีเปิดการอบรมและศึกษาดูงาน การเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ จังหวัดอุบลราชธานี ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม สี่ ชั้น ห้า โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือกพท ออกประกาศนักบิน แจ้งสายการบินทั่วไปถึงมาตรการที่ปรับปรุงล่าสุดในการเดินทางทางอากาศเข้ามายังประเทศไทย ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับสายการบิน ปฏิบัติตามมาตรการได้อย่างถูกต้อง